ข้อเสียของเจ้าฉางอ lumin กลับกลายเป็นข้อดีซะงั้นสำหรับคนที่แวะซื้ออาหารแล้วไม่อยากเอาอาหารเข้ารถเพราะไม่อยากให้รถมีกลิ่นทำแบบนี้ได้เลย การจับที่เปิดประตูของเจ้าฉางอ lumin เป็นแบบด้ามจับที่ใครหลาย ๆ คนบอกว่าเปิดยากซะเหลือเกิน และนี่คือประโยชน์ของมัน เราสามารถเอาถุงกับข้าวที่มีกลิ่น ห้อยเข้าไปในที่จับได้เลยแบบนี้แบบนี้ แค่นี้รถเราก็จะไม่มีกลิ่นกับข้าวที่เพิ่งซื้อมาแล้ว แต่สำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วมันจะใช้งานได้จริงเหรอมาดูกันห้อยไว้แบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็ออกเดินทางได้ สังเกตว่าถุงแกงถุงกับข้าวของเราจะไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ ทั้งสิ้นเลย นิ่งสนิทดีมากแถมประตูก็ล็อกปิดสนิทดีด้วย ถึงบ้านเรียบร้อยมาดูกันว่าถุงกับข้าวเรายังอยู่หรือไม่ อยู่สนิทดีมากไม่มีปัญหาเลย พร้อมกินได้แถมยังร้อนๆอยู่ด้วย เพราะกับข้าวของเราก็จะไม่โดนแอร์เลย และนี่ก็คือข้อดีในข้อเสียของเจ้าฉางอ lumin คันนี้ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ